ฟังก่อนกติกาการเล่นนะครับเดี๋ยวจะให้ตักน้ำช่วยตักน้ำใส่ถังนะ ถังใคร ถังใครจมน้ำก่อนฝั่งนั้นชนะฝั่งที่แพ้จะต้องลุกนั่งสิบครั้งทราบ ระวังเสียระเวงเขาที่ ตัว ระวังเริ่ม แก้ตัวให้แก้ตัว รั่วเหมือนกันฝั่งนู้นก็รั่วดู รั่วเหมือนกันรั่วเหมือนกัน เอาเข้าดิเข้าดิในตัว อย่า ฟังฟังฟัง อย่าสาดน้ำใส่กันอย่าสาดน้ำใส่กัน อย่าสาดน้ำใส่กันเข้าที่เต็มตัวระวังเริ่ม เริ่ม นี่แพ้นี่ลุกนั่งสิบครั้ง เอาฟังฐานฟังไว้ขอบบ่อเดี๋ยวฐานต่อไปฐานฟังไว้ขอบบ่อ เอาฟังฐานฟังไว้ขอบบ่อเริ่มไป เล่นฐานต่อไป มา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 